จุดเริ่มต้นนะคะที่ทางกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจในการที่จะใช้โปรแกรมนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะคะในการศึกษาข้อมูลมาเป็นเวลาสองปีแล้วเนี่ยก็จะนำส่วนนี้เข้ามา upskill ให้กับครูในสถานศึกษาเนี่ยได้เข้าถึงโปรแกรมนี้นะคะอย่างเข้าใจแล้วเพื่อนำไปใช้ในบริบทของโรงเรียนของใครของท่านนะคะ
ที่มีระบบ OBEC Care เข้ามาค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่คุณครูนะคะ หรือว่านักตัวนักจิตเองอะค่ะ รู้สึกว่าดีใจค่ะ เพราะว่าตัวของ OBEC Care ค่ะ จะให้นักเรียนรู้จักตั้งแต่พื้นฐานนะคะ ภูมิลำเนาของนักเรียนค่ะ รวมไปถึงว่าบริบทที่นักเรียนอยู่ที่บ้านเป็นแบบไหน ซึ่งผลที่ออกมาคุณครูเขาสามารถที่จะนำไปใช้ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้ โดยที่เป็นการป้องกันไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาค่ะ
ในส่วนของการคัดกรองครับก็คือการคัดกรองจะมีอยู่หลาย ๆ ด้าน อย่างเช่น ด้านการเรียนเงี้ยครับซึ่งเราก็จะมองเห็นว่าในตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะบอกว่านักเรียนคนไหนที่มีความเสี่ยงในด้านการเรียน มีความจำเป็นที่จะต้องส่งต่อไหมส่งต่อในที่นี้หมายความว่าจะต้องส่งต่อให้กับภายในที่จะเป็นหน่วยงานของงานวิชาการเงี้ยครับที่เข้าไปติดตามให้นักเรียนเนี่ยมีผลการเรียนที่ดีขึ้น
ปกติเนี่ยในการคัดกรองเด็กแต่ละห้องเนี่ยค่ะเราใช้เวลาค่อนข้างนาน เพราะว่าเราอะออกเยี่ยมบ้านใช่ไหมคะ แล้วเราต้องนำข้อมูลตรงนั้นมากรอกต่อคนเนี่ยค่อนข้างเยอะ พอเรามีระบบ OBEC Care ตรงเนี้ยค่ะ มันอาจจะเยอะในปีแรก แต่ว่าข้อมูลตรงเนี้ยค่ะ สามารถที่จะเลื่อนชั้นตามนักเรียนขึ้นไปด้วยทำให้เราอะค่ะไม่ต้องกรอกข้อมูลซ้ำซ้อนในทุกๆปี
มันสามารถทำให้เราเห็นภาพรวมของการที่เราคัดกรองของเด็ก ให้มันเป็นภาพที่ชัดเจน ก็คือว่าปัญหาที่เราเจอที่โรงเรียนเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการประเมิน แต่ทีนี้พอเราใช้ OBEC Care เข้ามาเข้ามาช่วยเนี่ยเราสามารถทำให้ผู้ปกครองเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูลของเด็กนักเรียนได้มากขึ้น
ในมุมของเด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะได้รับการช่วยเหลือค่ะ ทางโรงเรียนที่ได้รับการช่วยเหลือก็เห็นได้ชัดเลยก็คือการที่ได้รับมอบทุนการศึกษาของเด็กค่ะ
ถือว่า เป็นเครื่องมือที่ดีมากนะครับ สามารถทำให้คุณครูที่ปรึกษาลดภาระงาน ลดความซ้ำซ้อนได้เป็นอย่างดี แล้วก็สะดวกสามารถจัดเก็บข้อมูลระบบของ OBEC Care นะครับทำให้เราช่วยเหลือนักเรียนได้ตรงกับความต้องการที่นักเรียนจะได้รับนะครับ
ให้เชื่อมั่นเถอะว่าเครื่องมือนี้นะคะจะทำให้ท่านได้เข้าถึงตัวนักเรียนเพื่อดูแลเขานะคะได้ให้อยู่ในสังคมอย่างปกติสุข สามารถเรียนรู้อยู่ในระบบการศึกษาของเราได้ตลอดรอดฝั่งค่ะ